เอ ที พี Engineer หรือที่เรียกกันว่า เอเจนต์ขั้นสูง เป็นหน่วยที่สามของ เอ เอ เอช ดับเบิลยู พวกเขาถูกดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อให้มีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นนั่นเอง เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ห้าจุดห้า บทบาทศัตรู หน่วย engineer จะมีลักษณะเฉพาะคือสวมหน้ากากสีเทา กระบังหน้าสีเหลือง และเลือดสีเหลือง พวกเขานั้นเก่งด้านวิศวกรรมเป็นอย่างมาก ตามชื่อเลยครับ นั่นก็คือ engineer แปลว่าวิศวกร พวกเขานั้นสามารถซ่อมเครื่อง Improbability Driver ในตอนที่ เจ็ด ได้ และพวกเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบเครื่องจักรที่อัปเกรดมนุษย์ในตอนที่ เจ็ดจุดห้า อีกด้วย ถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะดูกากนะครับ แต่หนึ่งในพวกเขาเนี่ยสามารถยิงแซนฟอร์ด ได้ในตอนที่ ห้าจุดห้า เลยนะครับ ยิงแบบโป้งนัดเดียวแซนฟอร์ดนึงกับเอื้อเลยนะครับผม และหนึ่งในพวกเขายังสามารถแทงแซนฟอร์ดที่หน้าอกได้ในตอนที่ เก้า นะครับ เป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีทักษะการต่อสู้มากกว่า agent และในตอนที่ เจ็ดจุดห้า นั้น จอแสดงภาพทำให้เห็นว่า engineer มีคุณสมบัติมากกว่า agent ทั้งด้านสติปัญญา สัญชาตญาณ และความเป็นผู้นำ และในตอนที่ เก้าจุดห้า part หนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าพวกเขามีทักษะในการหลบหลีกขั้นสุดยอด เพราะว่ามี engineer หนึ่งตัวพยายามหลบกระสุนของแฮงค์นะครับ นัดแรกไม่เป็นไร นัดต่อไปกระบาลจังๆ และมีอีกสองตัวละครที่เป็นหนึ่งในหน่วย engineer เช่นเดียวกัน ในตอนที่ เก้า มี engineer สองคนได้รับพลังแห่งความมืดจากวงแหวนของพระเจ้าที่ออดิเตอร์ได้ครอบครอง ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก และพวกเขาได้รับคำสั่งมาว่าให้ไล่ล่าแซนฟอร์ดและดีมอสอย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าไม่ตาย อย่าหยุดล่า โดยพวกเขานั้นสามารถฆ่าดีมอสได้ แต่ก็ฆ่าแซนฟอร์ดไม่ได้นะครับ และสุดท้ายก็โดนแฮงค์นะครับฆ่าตายในที่สุดนั่นเอง เกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆของ engineer หนึ่ง กระบังหน้าด้านขวาของพวกเขาจะดูใหญ่กว่าข้างซ้าย อาจจะใช้สำหรับเล็งเป้า มั้ง แบบเวลาเราที่เราจะเล็งปืนนะครับ เราก็ต้องใช้ตาขวานะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ตาซ้ายนะ สอง เหตุผลที่พวกเขาเนี่ยเลือดเป็นสีเหลือง เพราะว่าร่างกายของพวกเขาไม่มีเฮโมโกลบิน หมายความว่าพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจเลย ทำให้พวกเขาเนี่ยอืดกว่าคนปกติเป็นอย่างมากครับ ถึงจะอืดแค่ไหนโดนกระสุนเข้าไปก็ตายอยู่ดีแหละ จบไปแล้วครับกับข้อมูลของ engineer ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆก็กดติดตามผมไว้เลยครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่ดูจนจบ